สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาต้มกินในเนื้อมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้สิมาต้มฟักสดแกงฮ้อนๆจักบาทเนาะค่ะ ต้มใส่โครงเป็ดค่ะ แล้วก็สิใส่ไอ้ใส่เห็ดหอมแห้งนำเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดหอมแห้งนี่บ่ใส่หลายดอก เพราะว่าถ้าใส่หลายน้ำมันสิออกแดงๆเนาะค่ะ น้ำมันสิบ่ น้ำมันสิบ่ใส สิมาต้มกินสดกินฮ้อนๆเนาะค่ะ หลายมื้อแล้วกินอาหารหนักๆเนาะค่ะ ในช่วงปีใหม่ สองสามมื้อติดต่อกัน ก็เลยสิมาต้มโครงเป็ดนี่ใส่ ใส่ไอ้ฟักแก่ แซ่บๆนำกันอีกค่ะ มื้อเมนูหนึ่ง อยากสดดับแกงฮ้อนๆ แซ่บๆในจักมือบ่ได้สดน้ำแกงหลายมื้อแล้ว ใส่เห็ดหอมนำเนาะค่ะ ให้น้ำมันหอมๆ ต้มโครงจิตเป็ดนี่ต้องใส่เห็ดหอมอยู่แล้วแหละ ใส่ขนอใส่โครงเป็ดลงไป เนื้อกินเนื้อมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอาโครงมันมาต้มใส่ฟักแก่กิน เป็นน้ำซุปแซ่บๆ สุเทียสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แหละ เอาน้ำเอาโครงมันมาต้มเป็น แต่ว่ามื้อนี้ สิเอามาเฮ็ด ต้มจืด เนาะค่ะ เออ ใส่ลงไปเลย น้ำก็สิออกเค็มๆแน่ เห็ดหอมกับน้ำเป็ดเนาะค่ะ เป็ด เอ็ม เค เลยค่ะนี่ ซื้อมาทั้งโตเลย กินเนื้อมันแล้วก็สิเอาโครงมันมาต้มน้ำซุปกิน ช้อนฟองออกเพื่อบ่ให้น้ำมันขุ่นเนาะค่ะ มันเป็นมันมันมันที่ลอยขึ้น ต้มจืด หอมเป็ดกับหอมเห็ดหอมเข้ากัน ต้มสักพักดึงเขียวน้ำซุปแล้วก็สิใส่ฟักลงไป ฟักแก่ เมื่อกี้เออมื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นอีกแล้วค่ะกรุงเทพ เย็นอยู่สองมื้อ มื้อนี้เริ่มอุ่นขึ้นอีกแล้ว ปีนี้คือสิมีแค่นี้เนาะอากาศเย็นกรุงเทพเนาะค่ะ ผู้ใดกลับบ้านคือสิได้กลับมาเฮ็ดงานตามปกติแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดงานก็ระมัดระวังช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะออกไปไสก็บ่ได้คือเฮานี่ล่ะ ไปทางใดก็บ่ได้ แค่ไปปากซอยนี่ยังบ่ทันกล้าออกไปค่ะเพราะว่าช่วงนี้คนกรุงเทพติดหลายเนาะค่ะโควิด ต้มจืดฟักนี่ส่วนมากใส่ไอ้ซี่โครงเป็ดนี่เฮาสิบ่ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ต้มจืดเฮาสิใส่ตะคะนอกับ น้ำปลาเพราะว่ามันสิไปเฮ็ดให้น้ำนี่ เข้มแห้งเกินไปเนาะค่ะ ต้มน้ำซุปแบบนี้ ก็สิใส่แต่น้ำปลาปรุงรสเอา บางคนเพิ่นก็สิใส่รสดีนะคะรสดีไปนำ แต่ว่าเฮานี่เป็นคนแบบว่า ไอ้นี่มันก็มันแล้วเนาะ คะนอนี่มันก็มีมันคือกันถ้าใส่รสดีเข้าไปนี่มันยิ่งสิไปเพิ่มมันอีกเนาะค่ะเพราะว่าบ่กินมัน ต้องคอย เอาฟองออกเพราะว่า ฟองนี่ก็คือมันน่ะนะคะมัน มันไอ้คะนอแน่มันเป็ดแน่ก็ต้องคอยเอาออก สมัยเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยมันนี่มักคักกินได้ดีกินดีคักน้ำมันนี่ยิ่งยิ่งสมัยก่อนหนึ่งไก่เนาะ พ่อแม่พาหนึ่งไก่กินไก่ ตัวใดมันมันนี่มักคักยิ่งตูดไก่ยิ่งมักคัก ซุมื้อนี่บ่ไหวละตูด มันแห้ง หอมเป็ดหอมเห็ดหอม ฟักนี่ต้มดนบ่ได้ค่ะเพราะว่าต้มดนนี่มันสิเละเนาะค่ะมันมันสิบ่แซ่บมันสิบ่หวาน ต้มเอาพอหวานหวาน กะ ฟักกะแนมเบิ่งสีสันก็คือได้แล้วล่ะแนมเบิ่งนี่ลักษณะแบบนี้คือได้แล้ว ก็สิใส่ ผักชีเข้าไปหน่อย พริกไทยเข้าไปหน่อยก็แซ่บแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะต้มโครงเป็ด ต้มโครงเป็ดใส่ฟักแก่โรยพริกไทยหน่อย เพื่อความหอมใส่อันนั้นเข้าไปแล้ว ใส่ผักชีเข้าไปแล้วค่ะ รสชาติดีแล้วแซ่บๆน้ำกันอีกเมนูหนึ่ง อย่าฝ่าวสั่งกันอย่าฝ่าวรำคาญกันเด้อค่ะ เฮ็ดกับข้าว บางคนก็เพิ่นก็สิเคยกินนั่นล่ะเพิ่นก็อาจสิเบื่อสิหน่ายแล้วก็เป็นไดผู้ใดเพิ่นบ่ทันเคยกินก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเป็ดเฮาซื้อมาเป็นโตนี่ล่ะค่ะ กินเนื้อมันแล้วเขาให้โครงมาอยู่แล้วล่ะ ในโครงมันก็มีเนื้ออยู่ค่ะเฮามาต้มเอาเป็นน้ำซุปนี่แหละ <coughs> ต้มเป็นน้ำซุปแกงใส่ฟักแก่นี่มันสิแซ่บใส่เห็ดหอมเนาะค่ะ ใส่พริกไทยเข้าไปหน่อยผักชีต้นหอม แต่ว่านี้เฮาบ่ได้ใส่ต้นหอมเนาะเฮาใส่แต่ผักชีกับพริกไทยก็หอมแล้วค่ะแซ่บแล้วมันหอมเห็ดหอมเนาะค่ะหอมเป็ดย่าง แกงเขากับฟักเขียวนี่มันก็ฟักแก่มันก็สิออกหวานๆเนาะค่ะ ต้มโดนบ่ได้ค่ะเดี๋ยวมันสิเละค่ะ ได้แล้วค่ะ เอามันออกอีกจักหน่อยกัน แซ่บๆเด้อค่ะ ซดน้ำซุปฮ้อนๆแกงฟักแก่เฮา ของคนทุ่งกุลาพลัดถิ่นอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อค่ะผู้ใดบ่ทันกดติดตามให้ก็ได้ เป็นพี่เป็นน้องก้าวไปนำกันต่อไปค่ะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดถอยที่ถอยอาศัยซึ่งกันและกันเนาะค่ะ หลายคนเพิ่นก็สิตกงานหลายคนเพิ่นก็สิลำบากเนาะค่ะ เฮาก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เห็นใจสุผู้สุคนเนาะค่ะเขามาเปิดเขามาเฮ็ดช่อง YouTube นี่ก็เพื่อว่าสิสร้างรายได้หารายได้ แต่กว่าเฮาสิผ่านกฎก็บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะเพราะว่าการสิได้หยังมามันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เฮาสิได้เนาะค่ะเฮาก็ต้อง ทำดีประพฤติดี เฮ็ดให้เพิ่นมีศรัทธาเฮ็ดให้เพิ่นมาติดตามเฮาเฮ็ดให้เพิ่นนี่ มีความศรัทธาเฮาในการทำเนาะค่ะ ถึงแม้เฮาว่าเฮาสิบ่เห็นหน้าเห็นตากันเฮาก็เบิ่งในคลิปเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นสวัสดีเด้อค่ะไปเจอกันคลิปกินเนาะค่ะเนาะ